สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูไผ่ชนิดหนึ่งเรียกว่าไผ่เปาะสาละวิน ไผ่ชนิดนี้เป็นไผ่ที่สำหรับผมแล้วนะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับว่า เป็นไผ่ที่รสชาติดี แล้วก็แกงอร่อย เป็นไผ่ที่มีรสชาติขมนะครับ ไม่ใช่ไผ่หวาน ซึ่งไผ่เปาะสาละวินนี้ก็มีชื่อเรียกหลายชื่อที่ผมซื้อมา แล้วก็มีการสอบถามจากเจ้าของเขาบอกว่าเป็นไผ่เปาะสาละวิน ไผ่วะโซ่ ประมาณนี้นะครับสำหรับชื่อ แต่ชื่อที่เรียกกันทั่วไปที่รับทราบกันดีก็คือไผ่เปาะสาละวินครับเป็นไผ่ที่มีขนาดใหญ่พอสมควร แล้วก็ หน่อมีความกรุบกรอบเวลาแกงแกงอร่อย รสชาติขม แต่ว่าความขมนั้นต้มน้ำเดียวก็สามารถที่จะแกงได้นะครับ ซึ่งไผ่ชนิดนี้ในส่วนตัวของผมอย่างที่พูดไปแล้วว่าสำหรับการแกงหน่อไม้นั้นไผ่ชนิดนี้เป็นไผ่ที่ใช้ทำแกงหน่อไม้อร่อยมากนะครับ โดยไผ่ชนิดนี้นะครับเป็นไผ่ที่สามารถที่จะออกหน่อได้ดี แล้วก็เป็นไผ่ที่เรียกว่าอาจจะเรียกว่าเป็นไผ่พันธุ์เบาก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าเวลาในช่วงของหน้าแล้ง ถ้าท่านใดมีปุ๋ยมีน้ำแล้วก็สามารถรดได้ตลอดทั้งปี เขาก็สามารถที่จะออกหน่อได้ตลอดทั้งปีนะครับสำหรับไผ่เปาะสาละวิน ซึ่งไผ่เปาะสาละวินนั้น นอกจากมีความอร่อยในเรื่องของการแกงอร่อยแล้ว ไผ่เปาะสาละวินนั้นยังมีคุณสมบัติที่โดดเด่นก็คือความดกของหน่อสามารถที่จะดูได้ตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นหน่อส่วนใหญ่ก็คือเป็นหน่อที่มีความดกแล้วก็เกิดมาซ้อนกันแบบนี้เลยนะครับ อันนี้1หน่อ2หน่อ เนี่ย3หน่อแล้วก็4หน่อแบบนี้เลย ตัวนี้เป็นหน่อที่5นะครับไผ่เปาะสาละวินนั้นเป็นไผ่ที่มีคุณสมบัติพิเศษก็คือ เวลาที่เขาเกิดหน่อแล้วเขาจะมีหน่อซ้อนขึ้นมาประมาณ 2-3 หน่อในชุดเดียวกันนะครับเนี่ยสังเกตดูไหมครับ อันนี้หน่อหนึ่งหน่อใหญ่แล้วก็หน่อเล็กซ้อนขึ้นมาแบบนี้หน่อใหญ่ด้วยกัน แถวนี้จะมีอยู่ 3-4 หน่อ แล้วก็อีกลำหนึ่งก็จะเป็น2หน่อซ้อนขึ้นมาแบบนี้เลยครับ อันนี้เป็นคุณสมบัติเด่นของไผ่เปาะสาละวินนะครับในเรื่องของความดกมาดูความใหญ่ของหน่อกันเลยนะครับเนี่ยสำหรับหน่อนี้เป็นหน่อที่โตกว่าเพื่อนนะครับในกอนี้นะครับมาดูความใหญ่ของไผ่เปาะสาละวิน ผมจะจับประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย ถ้าสมมุติว่าลำของเขามีความโตมากกว่านี้หน่อเขาก็จะมีความโตมากกว่านี้เช่นกันครับซึ่งหน่อเขานั้นเท่าที่สอบถามจากเจ้าของสายพันธุ์ก็มีประมาณ 3-4 กิโลได้นะครับสำหรับหน่อหนึ่งถ้าหากว่าหน่อเขาสมบูรณ์แต่ว่าต้นพวกนี้ผมปลูกไว้ให้เทวดาเลี้ยงก็คือ ไม่มีการรดน้ำหรือว่าใส่ปุ๋ยใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าฝนตกมาเขาก็จะมีหน่อออกมาตามปกติของเขาเลยซึ่งเป็นไผ่พันธุ์เบาอยู่แล้ว ไผ่พันธุ์นี้สามารถที่จะเปรียบเทียบได้เลยนะครับมาดูกอข้างเนี่ยในกอด้านข้างนี้จะเรียกว่าไผ่บงหวานเมืองเลยครับซึ่งเป็นไผ่เพาะเมล็ดตอนนี้ไผ่บงหวานเมืองเลยยังไม่มีหน่อขึ้นมาเลยนะครับ ไผ่บงหวานเมืองเลยปกติเป็นไผ่ที่ มีหน่อได้ดีเวลาที่ฝนตกเพราะว่าเป็นไผ่พันธุ์เบาหลายท่านก็ใช้ไผ่บงหวานเมืองเลยในการที่จะทำหน่อขายนะครับ ดังนั้นถ้าจะมีการเปรียบเทียบกัน ผมว่าไผ่เปาะสาละวินนั้น สามารถที่จะออกหน่อได้ดีออกหน่อได้เร็วกว่าไผ่บงหวานเมืองเลยนะครับ ซึ่งเป็นไผ่พันธุ์เบา เกษตรกรหลายท่านก็ใช้ไผ่บงหวานเมืองเลย หรือว่าไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งในการที่จะทำหน่ออยู่นะครับ มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่มีความดกเช่นกันครับสำหรับไผ่เปาะสาละวิน อันนี้เป็นหน่อที่มีขนาดใหญ่นะครับ หน่อนี้เป็นหน่อที่โตมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ดูความดกของไผ่เปาะสาละวินนะครับ อันนี้หน่อใหญ่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ดูหน่อเล็กนะครับ เนี่ยความพิเศษของเขาก็คือ ถ้ามีหน่อใหญ่ขึ้นมาหน่อเล็กแบบเนี้ยก็จะมีเกิดซ้อนขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับหนึ่งเง่านะครับ มีอยู่3หน่อฝั่งนี้ แล้วก็อีกฝั่งนี้3หน่อ เขาจะเกิดเรียงกันซ้อนกันแบบนี้เลยครับสำหรับไผ่เปาะสาละวินเป็นไผ่ที่มีความดก แกงอร่อยกรุบกรอบนะครับ แต่ข้อเสียของไผ่พันธุ์นี้ก็คือเป็นไผ่ที่มีลักษณะของเนื้อลำนั้นบางทำให้เวลาที่ลมพัดลำเขาส่วนใหญ่จะชอบหักหรือว่างอไม่ตรงครับ ด้วยความบางของเนื้อลำนะครับ ก็จะทำให้ลำพวกนี้ไม่ค่อยตรง สังเกตดูลำไผ่กอนี้นะครับ จะไม่ค่อยมีลำที่ตรง เนื่องจากว่าเนื้อในของเขานั้นเป็นเนื้อที่บางพอสมควร จึงทำให้ลำของเขานั้นไม่ค่อยตรง แต่ถามว่าลำสามารถที่จะใช้ได้ไหมลำสามารถที่จะใช้ได้ครับ เพราะว่าเนื้อของเขานั้นเป็นเนื้อลำที่สวยแล้วก็เนื้อของไผ่พันธุ์นี้มีความเหนียวพอสมควร ดังนั้นท่านใดที่จะปลูกไผ่พันธุ์นี้ต้องทำใจในเรื่องของลำเพราะว่ามีเนื้อในที่บางแต่ลำนั้นสามารถที่จะใช้ได้ ใช้จักสานหรือว่าใช้อย่างอื่นก็ได้ ยกเว้นว่าท่านใดที่จะใช้ลำไผ่พวกนี้ในการที่จะค้ำยันพวกต้นไม้กิ่งไม้ หรือว่างานก่อสร้างต่างๆ นี้อาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าลำของเขาไม่ค่อยตรง แต่ว่าท่านใดที่ต้องการความดกของหน่อ ท่านก็สามารถที่จะปลูกไผ่พันธุ์นี้เพื่อขายเชิงพาณิชย์ได้ เพราะว่าหน่อของเขานั้นมีความดกกรอบแล้วก็อร่อย ในเรื่องของตลาดนั้นถือว่าขายได้ดีพอสมควรสำหรับไผ่สายพันธุ์นี้นะครับ อันนี้ผมปลูกที่ภาคอีสานครับก็ยังโตขนาดนี้ แต่ว่าถ้าทางภาคเหนือนั้นจะโตมากกว่านี้สำหรับผมแล้วปลูกให้เทวดาเลี้ยงปุ๋ยไม่ได้ใส่ น้ำไม่ได้รดใช้เฉพาะน้ำฝนอย่างเดียวก็ได้หน่อประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าหากท่านใดที่มีเวลาในการที่จะรดน้ำหรือว่าให้ปุ๋ยทำเชิงการค้าหน่อของเขาก็จะมีความดกแล้วก็มีความใหญ่มากกว่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจไผ่สายพันธุ์นี้ ผมไม่มีจำหน่ายนะครับ สามารถที่จะหาซื้อได้ตามท้องตลาดหรือว่ากลุ่มเพจ Facebook ในเรื่องของกลุ่มผู้ปลูกไผ่ได้โดยทั่วไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ